อันนี้คือสมาชิกใหม่นะครับ เนี่ยบ๊ายบาย ฮัลโหล ตื่นมาทักทายครับผม เป็นพันธุ์พิเศษมีถุงเท้าติดตัวมาแต่เกิด นอนต่อไม่ขอคุย ตกใจนะอาการตกใจไม่เป็นไรครับ ตื่นกันหมดเลยนะครับ มารบกวนเวลาหลับเวลานอน อ๋อ มีอะไรจะพูดด้วยไหม โอ้สงสัยจะเล่นเกมดึกหรือว่าตาแบบ ดำตาเป็นหมีแพนด้า แอบเล่นเกมไม่เลย เล่นเกมดึก ถุงเท้าก็ยังเป็น สีขาวเอาเมื่อกี้ตื่นขึ้นมานอนต่อเนี่ย ชีวิตอะไรจะสบายขนาดนั้น เอาไม่คุยกันสักหน่อยอ่ะ คุยหน่อยไหม หืม ไม่คุย ไม่ขอคุยครับแต่ว่าชื้นแฉะนิดนึง แม่ไม่รู้ไหมครับ อันนี้เป็นทายาทรุ่นสองของ เจ้าหมาน้อยที่โรงเรียน นะฮะ อันนี้อายุ ประมาณสองเกือบสามสัปดาห์นะฮะเนี่ย ก็ถูกจับจองหมดแล้วครับว่า ใครจะรับเลี้ยงดูแล